นะครับก็คือได้รับผิดชอบนะครับในหัวข้อผมอยากเรียนคณิตศาสตร์ แต่ผมชอบขยับตัวไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆครับนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเด็กคนนี้นะครับก็เป็นเด็กพิเศษนะครับ ซึ่งตรงกับผมนะครับก็เป็นครูพิเศษเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นครูกับนักเรียนเหมือนกันนะครับ ในกลุ่มของพวกเรานะครับก็จึงคิดนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ในเมื่อเด็กเขาไม่อยากที่จะอยู่เฉยๆนะครับ เราจึงออกแบบเป็นเกมนะครับ ให้เด็กๆเขาได้เล่นนะครับ เกมที่หนึ่งนะครับ Math Boy นะครับ Math Boy ก็คือใช้เขาเรียกว่า ร่างกายของตัวเองนะครับ ในการเรียนรู้อย่างเช่นเราเรียนเรื่องการทำมุมใช่ไหมครับ เราอาจจะกางแขนแล้วก็เรียนวัดทำมุมอะไรเงี้ยนะครับ อลองทำได้ครับได้เดี๋ยวลองวัด <laughs> ใช้แขนเอาครับ ขาไม่ได้นะครับอันต่อมานะครับสู่เกมที่สอง Walk Solve นะครับก็คือการเดินเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ แทนที่จากเดิมนะครับเราจะเรียนในห้องเรียนในชั้นเรียนแล้วก็ทำเป็นแบบทดสอบแบบฝึกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ใช้วิธีการคือเดินสแกนเหมือนอย่างที่เราเรียนในชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับ เดินสแกนแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆ เด็กเขาก็จะไม่เบื่อนะครับ ก็อยากที่จะเรียนรู้ต่อไปนะครับ ต่อไปเกมที่สามนะครับก็คือเกมล่าขุมทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับบันไดงูนะครับ มีโจทย์ให้กับนักเรียนได้ทำได้ฝึกนะครับ ตอบถูก ได้เดินต่อ ตอบผิดถอยกลับมา แบบนี้เป็นต้นนะครับสำหรับกลุ่มพวกเรานะครับ ก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ